สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพุธที่ 21 ตุลาคมนะครับ ไปกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมนะครับเป็นเกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรก แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดถิ่นรับมือ FC ปอร์โตจากโปรตุเกสนะครับ คู่นี้จะเริ่มหวดกันเวลา 2:00 ตรงตามเวลาประเทศไทย แมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับ ผลงานในลีกฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทไม่ค่อยดีนะครับ ถึงแม้ว่าเกมล่าสุดจะเอาชนะอาร์เซนอลได้นะครับแต่ก็เป็นเพียงแค่ชัยชนะนัดที่2จาก4เกมในฤดูกาลนี้นะครับ เช่นเดียวกับ FC ปอร์โตเลยนะครับที่ในลีกปีนี้เนี่ยปรากฏว่าชนะแค่2จาก4เกมเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับวันนี้คาดว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะจัดผู้เล่นตัวจริงลงสนามหลายรายเลยนะครับโดยเฉพาะตัวเก่งๆนะจะกลับมาลงสนามกันเพียบ ถึงแม้ว่ายังคงไม่มีเควินเดบรอยนะครับรวมถึงกาเบรียลเชซุสแต่ว่ากุนอาเกโร่ในฟิตเต็มถังแล้วเช่นเดียวกับริยาดมาเรสและราฮิมสเตอร์ลิงนี่คือ3ประสานนะครับตรงกลางมีแบร์นาโดซินวาอิลไคกุนโดการโรดี้ข้างหลังมีลูเบนดิอาสนาธานาเก้จอกันเซโลและคายวอลเกอร์ส่วนเอเดซอนจะเฝ้าเสานะครับ ไปดูฝั่ง FC ปอร์โต้กันหน่อยครับ เกมนี้คาดว่าทางด้านของ ผู้รักษาประตูอย่างทางด้านโมฮัมเหม็ดเอ็มบาเย่นะครับมีอาการบาดเจ็บลงเล่นไม่ได้ในเกมนี้นะครับ ทำให้ทางด้านของ ออกุสตินมาเชซินนะครับจะต้องเฝ้าเสาแทนอย่างไรก็ตามครับยังคงมีเปเป้กองหลังตัวเก่านะครับ อดีตกองหลังเรอัลมาดริดนะครับปักหลักยืนคู่กับทางด้านของเชลเซลเอมเบมบ้านะครับ ตัวรุกครับยังคงมีทางด้านของมุสซามาเรกาเป็นตัวความหวังครับเช่นเดียวกับปีกขวาตัวเก่งอย่างเชซุสโคโรนานะครับส่วนโอตาวิโอโอลิเวล่าและอูริเบจะปั้นเกมตรงกลางนะครับ คู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นแมนซิตี้ถูกมองว่าเหนือกว่าเยอะพอสมควรครับต้องชนะ2ประตูประเมินจากปัจจัยต่างๆแล้วนี่คือนัดแรกนะครับของรอบแบ่งกลุ่มดูแล้วแมนซิตี้ก็เดินเกมไปตามสไตล์ถนัดของตัวเองนะครับส่วน FC ปอร์โตมารับแล้วโต้อย่างแน่นอนนะครับแมนซิตี้เป็นบอลที่เล่นในแชมเปี้ยนลีกแล้วเน้นแทบทุกเกมเลยนะครับพวกเขาหมายมั่นปั้นมือจะคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้ดูแล้วเกมนี้จะเล่นอย่างละเอียดครับและสุดท้ายจะคว้าชัยชนะได้เชื่อว่าจะยิงได้ถึง2ประตูเป็นอย่างน้อยครับฟันธงแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะ FC ปอร์โต้3-1 ไปตอนที่คู่ที่2นะครับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมพบลิเวอร์พูลเริ่มเตะเวลา 2:00 ตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับอาแจ็คฤดูกาลนี้ในลีกเตะไปแล้ว5เกมนะครับปรากฏว่าหลุดแพ้ไป1เกมอีก4เกมชนะทั้งหมดนะครับเกมล่าสุดไล่ถล่มฮีเลนวีน5-1นะครับน่าสนใจครับพวกเขาเป็นทีมที่เสียนักเตะสำคัญแกนหลักของทีมไปเพียบเลยนะครับทำให้ฤดูกาลนี้ครับ นำเทรนใหม่อีกแล้วนะครับพาเด็กจากเยาวชนหลายๆคนนะครับขึ้นมาครับและดูเหมือนจะทำได้ดีอีกแล้วนะครับหลายๆตำแหน่งเนี่ยเป็นดาวรุ่งทั้งนั้นเลยโอนาน่ายังคงเฝ้าเสาเหมือนเดิมดาวิลีบลินกับชูสจะเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับตายาฟิโกมาซาอุยนะครับจะเป็นแบ็กส่วนตรงกลางมีอัลบาเรสกาเวนบัชนะครับส่วนตัวรุกครับให้จับตาดูไปที่เพนเกอร์วัย20 ปีอย่างคูดัสนะครับที่ทำไปแล้ว1ประตูกับ3แอสซิสต์ในลีกฤดูกาลนี้ เล่นขนาบข้างโดยมีดูซานทาดิชและแอนโทนีนะครับส่วนหน้าเป้ารับยับรับหน้าที่สังหารประตูนะครับฝั่งลิเวอร์พูลครับ ของเจอร์เกนคล็อปนี่เป็นเกมแรกที่จะลงสนามโดยไม่มีเวอร์จิลฟานไดที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดและคาดว่าจะเจ็บยาวเลยนะครับ แน่นอนครับฟาบินโยจะถอยลงมาครับจับคู่กับโจโกเมสอาเดียนยังคงเฝ้าเสาเนื่องจากอาลีซงยังไม่หายนะครับ เทรนต์กับโรเบอร์สันเป็นแบ็กตรงกลางมีไวนาดูมเฮเดอร์สันมิลเนอร์ครับ3แนวรุกเหมือนเดิมครับมาเน่ฟิมิโนและซาร่า แน่นอนแล้วครับว่าบอลคู่นี้เป็นบอลบุกเจอกันนะครับอาแจ็คก็เน้นเกมรุกลิเวอร์พูลก็เน้นเกมรุกครับเพียงแต่ว่าลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้นะครับ ตั้งแต่เปิดซีซั่นมานะครับ ในทุกๆเกมนะครับที่ฟันไดลงสนามเนี่ยปรากฏว่าเก็บคลีนชีทได้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับและวันนี้ไม่มีฟันไดอาจจะหนักกว่าเดิมนะครับไปเยือนอาแจ็กซ์ ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นถูกมองว่าเหนือกว่าต้องชนะ2ประตูถึงจะได้เฮเต็มๆดูแล้วเป็นเรื่องยากครับโอกาสชนะ1ลูกมีครับแต่มองว่ามุมเสมอก็มีเช่นกันเผลอๆมีพลิกล็อกได้ด้วยนะครับอาแจ็คชนะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเนื่องจากลิเวอร์พูลตอนนี้กำลังเสียกำลังใจนะรวมถึงนักเตะคนสำคัญของทีมไปนะครับถึงแม้แนวรุกจะดีฮะแต่เชื่อว่าเกมรับเกมนี้ลิเวอร์พูลจะเก็บคลีนชีทไม่ได้ครับฟันธงอาแจ็คเสมอลิเวอร์พูล2-2 ไปปิดท้ายกันที่เกมที่สนามจูเซเป้เมอาซาหรือซานซิโร่นะครับ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะครับเกมระหว่างอินเตอร์มิลานพบโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค คู่นี้จะเริ่มหวดกันเวลา 2:00 ตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับ อินเตอร์มิลานของอันโตนิโอคอนเต้มีปัญหาต้องปวดหัวเยอะเลยนะครับเนื่องจากนักเตะติดโควิดไปหลายรายนะครับไม่ว่าจะเป็นแอชลีย์ยัง รวมถึงทางด้านของโรนัสราดูนะครับมิลานสคีเนียโรเบโตกายาดีนี่ไม่พร้อมลงเล่นในเกมนี้นะครับอยู่ในช่วงกักตัวนะครับส่วนมาทิสเวซิโนยังเจ็บอยู่วันนี้มีตัวเลือกให้ใช้ค่อนข้างจะจำกัดเลยทีเดียวครับสำหรับทีมของคอนเต้ ผลงานในลีกนะครับอินเตอร์มิลานตอนนี้พวกเขา ลงเล่นไปแล้ว4เกมนะครับ ซึ่งปรากฏว่า ชนะ2เสมอ1และแพ้1นะครับ2เกมหลังสุดไม่ชนะใครนะครับคือการบุกไปเสมอลาซิโอ 1-1 และเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้เอซีมิลาน 1-2 นะครับ เริ่มมีความกดดันเกิดขึ้นครับสำหรับคอนเต้ในการทำทีมฤดูกาลที่2วันนี้คาดว่าจะใช้ระบบ 3-4-3 มีฮันดาโนวิชเป็นผู้รักษาประตูครับเดอฟรายดัมโบซิโอบาสโตนี่เป็น3เซนเตอร์แบ็กอาร์ตูโรวิดาลนะครับตัดเกมร่วมกับโรโซวิช ส่วนวิงแบ็กเนี่ยวันนี้จะปรับมาเป็นอีวานเปริซิตนะครับเดินเกมริมเส้นฝั่งซ้ายทางขวาเป็นอาชาร์ปฮาคิมี่นิโคโลบาเลล่าปั้นเกมอยู่หลังคู่หน้าอย่างเลาตาโรมาติเนสและโรเมลูลูกากู ไปดูโบรุสเซียมิเชนกัตบักกันหน่อยครับทัพสิงห์หนุ่มจากเมืองเบียร์นะครับ ฤดูกาลนี้ยังเครื่องไม่ติดนะครับ ผลงานยังไม่ค่อยร้อนแรงฮะ ลงสนามในลีกบุนเดสลีกาไป4เกมเพิ่งชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญคือเสียประตูทุกนัดเลยนะครับเก็บคลีนชีทแม้ไม่ได้แม้แต่เกมเดียวนะครับเกมล่าสุดคือการเปิดบ้านเสมอกับวอล์ฟบวก1-1นะครับ วันนี้คาดว่ายังคงมีตัวผู้เล่นหลายรายนะครับที่ไม่พร้อมลงสนามนะครับเนื่องจากมีนักเตะหลายคนเนี่ยที่ยังคงต้องเช็คความฟิตนะครับ ระบบการเล่นจะเป็น 4-2-3-1 ครับแยนซอมเมอร์เฝ้าเสา เอเวดี้มาเทสกินเตอร์ไลเนอร์และทางด้านของเบนเซบรายนี่นะครับเป็นแผง back four ตรงกลางมีนอยเฮาส์คราเมอร์ครับลาสกินเดอร์ปั้นเกมครับขนาบข้างโดยทางด้านของมาคัสตูราม โจนัสฮอฟแมนนะครับเดินเกมทางขวาเลซานเพลียเป็นหน้าเป้านะครับ คู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นอินเตอร์มิลานถูกมองว่าเหนือกว่า1ชั้นเลยนะครับต้องชนะ1ประตูเป็นอย่างน้อยนะครับประเมินจากฟอร์มการเล่นเอาเข้าจริงอินเตอร์มิลานน่าจะทำได้นะครับเนื่องจากกลัดบัคชุดนี้เกมรับค่อนข้างหลวมเลยนะครับในขณะที่2ตัวเก่งจากซีซั่นที่แล้วทั้งมาคัสตูรามและอเลซานเพลียยังไม่อยู่ในจุดที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับความฟิตดูเหมือนจะยังไม่เต็มร้อยนักต้องฝากความหวังไว้ที่โยนัสฮอปแมนตัวเดียวเลยนะครับประเมินจากจุดนี้แล้วเห็นได้ชัดครับว่าเกมนี้กลัดบัคคงมาเล่นแบบ ยื้อไปเรื่อยๆนะครับและอาศัยทีเด็ดที่ขาดในแนวรุกนะครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นในการโจมตีนะครับในขณะที่อินเตอร์มิลานถึงแม้จะแผ่วลงมาครับแต่ว่าทีมเวิร์กเนี่ยสูงกว่าจริงๆนะครับดูแล้วเกมนี้น่าจะทำได้ครับชนะได้แน่ๆ1ประตูลุ้นแมตช์2ได้ครับฟันธงอินเตอร์มิลานเอาชนะโบรุสเซีย มึนเชนกลัดบัค3-1